สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับแอดมินโฟคนดีคนเดิมกับช่วง Talk About Time แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงนาฬิกา SmartWatch รุ่นใหม่ของเจ้า Reebok นะครับนั่นก็คือ Reebok Relay 3.0 นะครับ นาฬิกา SmartWatch รุ่นใหม่ที่ทั้งสวยทันสมัย เข้าได้กับลุคการออกกำลังกาย และคนที่รักสุขภาพมากๆครับ แล้วอย่างแรกเลยนะครับ เราก็จะมาพูดถึงสเปคของเจ้า Relay 3.0 นะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ โดยอย่างแรกจะเริ่มจากวัสดุก่อนนะครับ วัสดุตัวเครื่องจะเป็น zinc alloy และด้านหลังของเจ้า Relay ตัวนี้จะเป็นเซรามิกนะครับ ทนทานแน่นอน 2. หน้าจอทัชสกรีน 1.78 AMOLED ที่จะให้ภาพที่สวยคมชัด และก็มีสีที่สดใสกว่าหน้าจอทั่วๆไปอย่างแน่นอนครับ โดยนาฬิกาตัวนี้นะครับจะมีลำโพงอยู่ในตัวด้วย ซึ่งสามารถทำได้ทั้งโทรออกและก็รับสาย และสามารถฟังเพลงได้ด้วยครับ แล้วนาฬิกาตัวนี้ก็มีความจุแบตอยู่ที่ 250 มิลลิแอมป์ครับ ซึ่งสามารถอยู่ในโหมด standby นานถึง 30 วันครับ บลูทูธ 5.2 ที่จะสามารถเชื่อมต่อได้อย่างรวดเร็วอย่างแน่นอนเลยนะครับ แถมเจ้าตัวนี้ยังได้รับการรองรับมาตรฐานกันน้ำ IP68 อีกด้วยนะครับ และสายของเจ้าตัวนี้นะครับ จะเป็นสายตาข่ายสแตนเลสที่มีความหรูหราทนทานมากเลยนะครับ แล้วก็สายออกกำลังกายก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้ มีแถมเจ้านี้ด้วยครับ จะเป็นสายซิลิโคนนะครับ ที่มีน้ำหนักเบามากครับ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเหงื่อออกนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้จะทำความสะอาดได้ง่ายมากครับ ส่วนต่อมานะครับ เราก็จะมาพูดถึงฟังก์ชันของเจ้าตัวนี้กันบ้างนะครับ โดยเจ้า Relay 3.0 ตัวนี้นะครับ จะเหมาะสำหรับผู้ที่รักการออกกำลังกายและรักสุขภาพมากเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้จะมีฟังก์ชันให้เลือกตั้งหลากหลายนะครับ แล้วก็ไปดูกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง และส่วนสุดท้ายนะครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องการใช้งานกันบ้างนะครับ โดยก่อนที่เราจะเริ่มใช้งาน เราจะต้องโหลดแอปพลิเคชัน BoostFit และอย่าเพิ่งกังวลไปนะครับ เจ้า Reebok Relay 3.0 นี้สามารถรองรับได้ทั้งระบบปฏิบัติการ Android และ iOS ครับ เราจะไปเริ่มโหลดกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยเราจะต้องเริ่มจากการสแกน QR code นะครับ เริ่มจากเปิดที่นาฬิกานะครับ ปัดหน้าจอลงมา แล้วเข้าไปที่ตั้งค่า เลื่อนลงมาเรื่อยๆจะเจอคำว่าเวอร์ชันนะครับ กดที่คำว่าแอปพลิเคชัน แล้วกลับมาที่โทรศัพท์ของเรานะครับ เราก็สแกนไปได้เลย เพียงเท่านี้มันก็จะเข้ามาที่หน้า Google Play นะครับ แล้วเราก็กดดาวน์โหลดได้เลย กดเปิดเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องมาเลือกที่เพศ วันเกิด ความสูง น้ำหนัก และก็ระยะก้าวของเรานะครับ หลังจากกดได้แล้วก็กดอนุญาตทุกอย่างนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะอยู่หน้าแอปแล้วนะครับ จากนั้นกดคำว่าเพิ่มอุปกรณ์ กดอนุญาตทุกอย่างนะครับ จากนั้นกลับมาที่นาฬิกานะครับ เลื่อนไปที่เวอร์ชันแล้วกดคำว่าเวอร์ชันนะครับ ให้ดูด้านล่าง MAC Address นะครับ รหัสจะเป็นตรงนี้ กดเลือกเลยนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะเชื่อมต่อกับนาฬิกาเข้ากับโทรศัพท์ได้แล้วนะครับ และในแอปพลิเคชันนี้เราก็จะสามารถเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกาของเราได้ด้วยนะครับ สะดวกมากๆเลย แล้วก็จะมีหน้าปัดนาฬิกาให้เลือกอีกตั้งมากมายเลยนะครับ สามารถดาวน์โหลดมาใช้กันได้ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกาให้ดูนะครับ นี่ครับ เป็นยังไงบ้างครับ ง่ายนิดเดียวเอง เพียงแค่เท่านี้เราก็จะสามารถเชื่อมต่อนาฬิกาเข้ากับโทรศัพท์ได้แล้วนะครับ และก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็อยากจะให้ทุกคนรู้ถึงประโยชน์ของปุ่มเม็ดมะยมนะครับ โดยเจ้า Relay 3.0 นี้จะมีปุ่มเม็ดมะยมอยู่ 1 ปุ่มนะครับ ซึ่งจะสามารถเป็นทั้งปุ่ม power และก็ยังสามารถปรับเปลี่ยนหน้าจอได้อีกด้วยนะครับ สะดวกมาก และทีนี้เราก็จะมาทดสอบฟังก์ชันกันนะครับ ว่าฟังก์ชันของเครื่องนี้จะมีอะไรกันบ้าง โดยเราจะเริ่มจากโหมดกีฬากันก่อนเลยนะครับ และ UI ของเจ้าตัวนี้ก็ยังใช้งานได้ง่ายและสะดวกอีกด้วยนะครับ แล้วเราก็จะมาสรุปจุดแข็งของ Relay 3.0 กันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง โดยเริ่มจากอย่างแรกเลยจะเป็นเรื่องของวัสดุตัวเรือนที่เป็นซิงค์อัลลอยนะครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นเซรามิก ซึ่งตัวนี้จะมีความหรูหราแล้วก็มีความทนทานด้วยนะครับ 2 จะเป็นเรื่องของสายรัดข้อมือนะครับ โดยสายตัวนี้จะเป็นสายตาข่ายสแตนเลสซึ่งจะมีความทนทาน และก็แข็งแรงมากนะครับ แถมในกล่องก็ยังจะมีแถมสายซิลิโคนมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งเราจะสามารถปรับเปลี่ยนให้เข้ากับไลฟ์สไตล์การใช้งานของเราได้นะครับ นี่ 3 จะเป็นเรื่องของ UI นะครับ ซึ่งเจ้าตัว Relay 3.0 นี้จะมี UI ที่ใช้งานได้ง่ายมากนะครับ ดูนะครับ นี่ ไหลลื่นสุดๆเลย 4 Reebok Relay 3.0 นี้จะมีปุ่มเม็ดมะยมอยู่ 1 ปุ่มนะครับ ซึ่งปุ่มเม็ดมะยมนี้จะเป็นทั้งปุ่ม power และก็ยังสามารถปรับเปลี่ยนหน้าจอได้อีกด้วยนะครับ 5 เรื่องของการกันน้ำ ตัวนี้ยังได้รับมาตรฐานกันน้ำ IP68 ซึ่งสามารถกันได้ทั้งน้ำและก็ฝุ่นอีกด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่รักการออกกำลังกาย รักสุขภาพ และต้องการนาฬิกาที่จะสามารถปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสถานการณ์ได้ เจ้า Reebok Relay 3.0 นี้ก็เป็นตัวเลือกอย่างหนึ่งที่ดีเลยนะครับ และเป็นยังไงกันบ้างครับกับ Reebok Relay 3.0 ถูกใจกันไหมเอ่ย แต่ตอนนี้เวลาของ Admin 4กับช่วง Talk About Time ได้หมดลงแล้ว ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ